คุณวัชรพลโตมรศักดิ์
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมวัชรพลโตมรศักดิ์โคราชชาติพัฒนา ผมมีเรื่องหารือท่านประธานหนึ่งเรื่องครับ เพื่อจะฝากไปยัง กระทรวงคมนาคมโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมทางหลวง ผมได้เรื่องร้องเรียนจากพี่น้องชาวโคราชโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องในเขตตำบลบ้านโพ โดยเฉพาะท่านกำนันรุ่งเพชรขึงโพท่านนายกชัยสิริสิริรุ่งสกุลวงศ์และพี่น้องประชาชนอีกหลายตำบล ที่อยากจะให้ มีการดำเนินการก่อสร้างทางข้ามแยกนะครับตำบลบ้านโพหรือเราเรียกว่า แยกตลาดค้าส่งโชคทวี ซึ่งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข2ช่วงจากจังหวัดนครราชสีมาจะไปจังหวัดหนองคาย ท่านประธานที่เคารพครับ จริงแล้ว ทางแยกแห่งนี้เนี่ย ได้มีการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนมาหลายปี และในขณะเดียวกันทางแขวงการทางที่1และกรมทางหลวงเนี่ยก็ได้มีการสำรวจออกแบบ ที่จะมีการดำเนินการก่อสร้างเป็นสะพานโอเวอร์พาส คู่ ซึ่งใช้งบประมาณจำนวน400ล้านบาท และในขณะเดียวกันนะครับทางสผ.เนี่ยได้รับเรื่องแล้ว ในขณะเดียวกันก็จะถูกบรรจุเข้างบประมาณปี66ซึ่งผมถือว่ามันช้ามากกับความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนต้องได้รับ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านประธานครับ เพราะทางแยกแห่งนี้เนี่ยจะเป็นทางแยกที่จะทำให้รถที่ยูเทิร์นจากจังหวัดนครราชสีมาที่จะยูเทิร์นกลับไปใช้ถนนสายฉอหรือถนนเลี่ยงเมืองสายฉอของทางหลวงชนบท อีกส่วนหนึ่งก็คือถนนเส้นนี้เนี่ยจะเป็นถนนที่จะเป็นทางแยกไปเชื่อมกับถนนสาย226ที่จะไปจากจังหวัดนครราชสีมาไปจังหวัดบุรีรัมย์ อันที่3ก็คือถนนเส้นนี้แยกตรงนี้เนี่ย จะเป็นแยกที่จะไปสู่สถานีรถไฟสร้างใหม่ที่บ้านกระโดนซึ่งจะเป็นต้นทางชุมทางสายจากจังหวัดนครราชสีมาไปหนองคาย สุดท้ายครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในทุกปีก็คือในช่วงเทศกาลแยกตรงนี้จะถูกปิดลงทำให้พี่น้องประชาชนต้องไปกลับรถถึงบ้านโนนหมันห่างจากนี้ไปประมาณ 3-5 กิโลเมตรผมจึงกราบเรียนท่านประธานผ่านไปยังกรมทางหลวงครับอยากให้ท่านทำเรื่องเร่งด่วนให้ทางกรมทางหลวงได้ถูกบรรจุโครงการนี้เข้าสู่การพิจารณาในปี 65นะครับกราบขอบพระคุณแทนชาวโคราชครับ